ชีวิตชาวฮั้วชาวสวนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับระดาฟาร์มอีกคือเก่าเช่นเคยจ้า อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์บ้านๆ ไปไป ไปหาเก็บผักมานึ่งปลาเด้อ พุ้นน่ะ ดอกแคก็ได้พี่น้อง โอ้ย บ่ได้มาหลายมื้อก็จนว่าเหี่ยวเบิดเอาโลด ดอกแคตัวนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ขมเด้จ้า ดอกแคจั่งใดมาหวานแท้ ดอกแคบ่ขมเลยพี่น้องเอ้ย เก็บไปใส่นึ่งปลาหวานๆ จ้า จากดอกแคแล้วก็มาต่อด้วยยอดลำจ้า ยอดผักลำ ตอนนี้หาบ่ค่อยพ้อละดิ แม่นบ่พี่น้อง ผักลำนี่ บ่ค่อยสิมีแล้วดิจ้า บ้านพี่น้องมีบ่ ยังมีบ่ผักลำนี่จ้า เบิ่งดู มีแต่ยอดใหญ่ๆ พี่น้อง เป็นตาหวานเนาะ เอาไปลวกก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปใส่นึ่งปลาก็แซ่บจ้า มันหวานพี่น้อง นี่เฮาก็เก็บเอาแต่พอกินเนาะจ้าเนาะ เอาไว้ถ้ากินมื้อลุนนำ มื้อลุนยังมาเก็บต่ออีกจ้า ไปไป เอาไปล้าง นึ่งมันสิสวย ได้มาแล้วก็มาทำการนึ่งเลยจ้า นึ่งเฮาก็นึ่งใส่หวดเลยเนาะจ้า พุ้นน่ะพ่อบ้านลาวก็ตัดหญ้ามาให้ลูกลาวนั่นล่ะจ้า ตัดหญ้าแล้วเอาให้ลูกกินแล้ว ก็สิพอดีกันกับนึ่งปลาสุกเนาะจ้าเนาะ ขณะรอนึ่งปลาสุก เฮาก็ไปย่างเลาะสวนเนาะพี่น้อง มาหากินบักทันจ้า โอ้ย บักทันกะดกคัก เสียอย่างเดียวพี่น้อง มีเจ้าของจองเบิดซุหน่วยละจ้า เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ จองไว้เบิดซุหน่วยละดิพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่มีหน่วยดีจักหน่วยจ้า เอา ไปหิ้วมาแต่ไสอีก กล้วยพุ้นน่ะ ไปหิ้วมาแต่สวนป้าพี่น้อง สวนป้าพุ้น พอดีกับนึ่งปลาสุกแล้วเนาะจ้าเนาะ มามามาพี่น้อง เฮาอยู่นำฮั้วนำสวนกินแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เนาะจ้า